ภาษาเทพ อี พี สี่
แบบเต็มที่
แม่มระเบิด
กินยังไง
สะเก็ดขี้แม่มึงอะ ขี้หมา
ขี้แมว
ใครได้ออกไปดิเหม็นเนี่ย
เหม็น
ขี้ควาย
ขี้ควาย
อย่าลืมราดน้ำนะครับ
ตูด
ปัสสาวะได้แต่ห้ามอุจจาระ
โอ้บะหมี่อยู่นี่เอง
บะหมี่ เอิมครูครับ
ครับ
แรบอนแต่
ไอ้ทอยแท็กซี่
แล้วบอลต้อง กลับบ้าน
ไอ้ไอ้พลอยสงสอ
ไส้กำนัน
ไอ้หนุ่มทรงเซ็ก
เฮียกัน
กำนันโชติ
ลุงโอ๊คปากเหม็น
ห้องน้ำไซส์ S
กะละมังไซส์ L
เฮ้
โอ้พี่ เอ็ก แอล
แม่มึงอะ พ่อมึงด้วย
คันสีม่วง
ขี้ oversize
ก้อนที่ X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  L
ออกมาเป็นน้อง
ขี้ oversize ออกมาแต่ร่มกูไม่แขนแล้วนะกูถือป้าย
ไอ้แตงโดนไอ้แตงไอ้แตงเห็นฟันแล้ว
ไอ้เหี้ยเปียก
เปียก My mistake
My mistake
เปียง my main name my main name ซึ่งทำไม
โดนไอ้ก้าวไอ้ก้าวโดน เจ็บเจ็บ
นั่ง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 
Snowman
ระดับผู้เชื่อนชอบ เออ
ต้นไม้ เอ็ก แอล
ก้อนหิน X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  L
จะถีบตรงตัว ไอ้เหี้ย
จุ๊บแจง
ไอ้ทอยเป็นเกย์
ตุยชี
กูจะยุบแกง
กูจะชี
กูจะซื้อแกง
ดงเหลยกูจะฉีกูซื้อแกงอีสุนเจิ้น
เละ
กูขายข้าว
หนังควายกูขายขี้
แต่คำตอบ
กูขายหมูกรอบ
กินสัตว์รัสเซีย
ตาตุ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 
เอามาจื้อมาจื้อเอามาจื้อมาจื้อมาจื้อ
รถขับแต่รถขับมี
ลูกกระแตลูกกระปีลูกกระแตปีปีปี
รถขับแต่รถขับ เราทำเนียนเราบายบายเตี้ย
และตรง
มันกินได้ไหมอ่ะ
และตรง
มันกินยังไงอ่ะ
ไม่รู้
อร่อยมาก
เฮ้
อ้าว
แล้วเรากูเชื่อชอบ
โฟกโดนโดน
ไอ้โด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 มามามา เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อร่อยมาก
กินแล้วโคตรแปลก
ขี้แตก
พี่แตง
อร่อย
มาก
ไม่
อร่อย
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้เลย
เท่
มาก
ซัสเซีย
ของจากรัสเซีย
ต้นน้ำ
ไก่
กระดาษ
บุญดัน
กระดาษบอก
อ่าเรียบร้อยเรียบร้อย
เรียบร้อย
อย่าลืมติดตามคลิปต่อไป